สวัสดีตอนเช้าวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ้า วันนี้ฟ้าฝนเกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนปกคลุมภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคกลางทำให้ฝนตกตกหยุดหยุดได้ต่อเนื่อง และจะตกแช่อยู่ประมาณอีก สองถึงสาม วันนะคะ เรามาเช็คกลุ่มฝนเช้านี้ว่าอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้าง กลุ่มฝนเช้านี้ปกคลุมภาคเหนืออยู่ที่จังหวัดตาก ภาคอีสานอยู่ที่หนองคาย อุดรธานี ร้อยเอ็ด มหาสารคาม โคราช บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ฝนจะเน้นหนักในส่วนของโคราช บุรีรัมย์ และสุรินทร์นะคะ ภาคกลางอยู่ที่กาญจนบุรี ภาคตะวันออกอยู่ที่สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้อยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สงขลา และยะลา ฝนจะหนักไปทางภูเก็ตนะคะ เช้าบ่ายค่ำฝนจะตกต่อเนื่องได้หลายพื้นที่ ก็ให้พี่ๆน้องๆระมัดระวังเรื่องน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลันได้บางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่าง ภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคกลางก็ระมัดระวังกันด้วยจ้ะ ท่านที่ตกแล้วมาคอมเมนต์มาแจ้งข่าวมาพูดคุยกันได้นะคะ คลิปนี้กี้อัปเดตให้ฟังแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย